สวัสดีครับ ผม Beauty MG We Love Film Camera นะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ สิ้นเดือนแล้วนะครับ เดือนแรกของปี พรุ่งนี้ก็กุมภาแล้วเนาะ อ่ะ โอเคครับ ก็ กล้องตัวนี้นะครับ ก็คือ Canon นะครับ AE-1 Program กล้องตัวนี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยสภาพมัน หนักยิ่งกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันก่อนครับ โอเคครับ อย่างที่เห็นภาพไปนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยผมไปเจอที่ ร้านขายของมือสองญี่ปุ่นแห่งหนึ่งนะครับ แถวแถวสมุทรปราการนะครับ ก็ ตอนที่ผมเห็นเนี่ยมันมีคราบ ขี้เกลือขึ้นตรงนี้นะครับ ขึ้นทั้งแถบเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมได้ ทำความสะอาดไปแล้วนะครับ แล้วก็เหลือ ไอ้ร่องรอย คล้ายๆสนิมขึ้นเนี่ยนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือสภาพโดยรวมเนาะ ข้างล่างไอ้ตรงนี้ไม่มีที่ปิดนะครับ <coughs> ให้ดูข้างหลัง ฝาเดิมของมันเนี่ยมันเป็นฝา Data Back นะครับ แต่ว่า Data Back มันไม่อัปเดตวันที่ถึงปัจจุบันผมก็เลยเอาออกไปนะครับ แล้วเอาฝาธรรมดามาใส่แทน เดี๋ยวให้ดูข้างในห้องฟิล์มนะครับ อันนี้คือข้างในนะครับ ตรงนี้ฟองน้ำเสื่อมไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะติดฟองน้ำจะติดแค่ตรงนี้จุดเดียวนะครับ ที่เหลือยังโอเคอยู่ คือ สมาชิกในกลุ่มคนรักกล้องฟิล์มเนี่ยนะครับ เขาก็บอกกันว่า ไอ้ตัวแบบนี้มันจะเป็นซากส่วนใหญ่นะครับ ที่ใช้ได้เนี่ยมีน้อย เมื่อวานนี้นะครับ วันที่สามสิบผมก็ไปที่ร้านที่บอกนั่นแหละครับ ร้านขายของมือสองญี่ปุ่นแห่งหนึ่ง ที่สมุทรปราการ ผมก็ไปเอาตัวนี้มานะครับ ก็ได้มาในราคาที่โคตรถูกเลยครับ ไม่ถึงหกร้อยบาท ถ้าตัวแบบนี้เนี่ย ถ้าสภาพมันสวยกว่านี้ราคานี่ สองพัน กว่า สามพัน กว่านะครับ สี่พัน กว่า ห้าพัน กว่าก็มี แต่นี่คือสภาพมันไม่ค่อยสวย เพราะว่ามันมีร่องรอยขึ้นสนิมตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรอยถลอกตามบอดี้บ้าง อันนี้นะครับ ก็ ใส่ถ่านนะครับ แอล อาร์ สี่สี่ สี่ก้อน มันใช้ถ่าน สี่ แอล อาร์ สี่สี่ ที่เป็นถ่านตรงก้อนเดียวนะครับ แต่ว่ามันจะหายาก อันนี้ผมใช้เป็น แอล อาร์ สี่สี่ สี่ก้อนต่อกันแล้วก็ยัดฟอยล์นะครับ ถ่าน แอล อาร์ สี่สี่ ซื้อจากร้าน ยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้คือ จะเปิดกล้องนะครับ เปิดกล้องแล้ว แล้วเดี๋ยวจะเช็คนะครับ อันนี้คือปุ่มเช็คนะครับ ว่าถ่านมีไฟเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับ เนี่ยถ้าดังทีๆเงี้ยแสดงว่าถ่านยัง ไฟเต็มอยู่นะครับ แต่ว่าเสียงเตือนเนี่ย เบามากนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดู viewfinder อ่ะ เห็นอยู่เนาะ อ่ะโอเค ไฟข้างใน ติดปกตินะครับ เดี๋ยวจะลอง ขึ้นฟิล์มแล้วถ่ายดู ตัวนี้ใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมลองไล่ตั้งแต่ชัตเตอร์ B มาเลยดีกว่า ตัวนี้จะมีอาการที่เรียกว่า shutter squeak นะครับ ก็คือจะมีเสียงแบบนี้ เนี่ย เสียงชัตเตอร์จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีแก้เนี่ย ต้องหยอดน้ำมัน เข้าไปตรง ไอ้เฟืองกลไกข้างในนะครับ บางคนนี่ถอด ตัวกล้องออกมา คือถอดรื้อออกมาเลยครับ แล้วก็ถึงหยอดน้ำมันเข้าไป อันนี้ผมไล่ตาม speed เลยนะครับ เมื่อกี้ชัตเตอร์ B สองวิ หนึ่งวิ หนึ่งส่วนสอง ถามว่าอาการ shutter squeak เนี่ยมันมีผลกับ ม่านชัตเตอร์ไหม คำตอบคือไม่มีนะครับ เพราะว่ามันคนละส่วนกัน ม่านชัตเตอร์ก็ ทำงานตาม speed ที่ตั้งไว้นะครับ สี่ แปด สิบห้า สามสิบ หกสิบ ร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย หนึ่งพัน โดยรวมนะครับ Shutter Speed ทำงาน ตรงทุก speed นะครับ เพียงแต่ว่า กระจกเนี่ยมันจะมีอาการ ที่เรียกว่า Shutter Squeak นะครับ ก็คือกระจกจะหน่วงนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีเสียงอย่างที่ได้ยินเมื่อกี้นี้ แล้วก็โปรแกรม โปรแกรมก็ คือ auto แหละครับ มันจะต่างกันกับ AE-1 ธรรมดา เพราะว่า AE-1 ธรรมดาเนี่ยมันจะ เลือก Shutter Speed ได้อย่างเดียวนะครับ ไม่มีโปรแกรมให้เลือก ตัวนี้มันมีโปรแกรมเพิ่มเข้ามานะครับ เนี่ยนะครับ ไฟขึ้นปกตินะครับ ค่าตัวเลขต่างๆก็ ชัดเจนนะครับ โอเคครับ ก็ให้ดูเท่านี้ก่อนนะครับ อ่าวันนี้ผม Beauty MG We Love Film Camera ก็ลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ